วันนี้เรากำลังออกเดินทางไปยังร้านซูชิสายพานตัวท็อปของทอตโตริ ที่คนท้องถิ่น recommend ว่าต้องมาให้ได้ ร้านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติคุณภาพและราคา ร้านตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของท่าเรือที่ใช้ในการขนส่งสินค้าทางทะเล ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสดแค่ไหน พร้อมแล้วเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้ามาในร้านแล้วนะคะ นี่เลยแหล่งแรกที่เราเจอปูเบนิอุไวค่ะ อันนี้คือเราสามารถเลือกซื้อปูสดๆ เพื่อเอานำไปทำบาร์บีคิวย่างได้เลยนะคะ
ทอตโตริเป็นแหล่งจับปูประเภทนี้อันดับหนึ่ง ซึ่งปกติจะจับกันในฤดูหนาว รสชาติหวานไม่เหนียวเลยค่ะ และในร้านยังมีของทะเลต่างๆให้เลือกซื้ออีกมากมาย เพื่อที่จะนำไปปรุงรับประทานในร้าน หรือเอากลับไปทำที่บ้านก็ได้ค่ะ
ตัวนี้คือ Rock Oyster นะคะ เป็นอีกหนึ่งของดีประจำจังหวัดทอตทริด้วยเช่นกัน โอ้โห
ภายในร้านจะแบ่งเป็นโซนปิ้งย่างบาร์บีคิว และร้านซูชิหมุนสายพานค่ะ ที่วันนี้เราจะมาลองกันคือร้านซูชิหมุนสายพานนั่นเอง
อันนี้ซุปปู นี่เลย
ดูสีและความสดของเนื้อปลาทูน่ากันค่ะ ชิ้นขนาดใหญ่ในราคาเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น
โอ้โห จานนี้ กุ้งตัวใหญ่มาก จะบอกว่าจานนี้มูลค่าแค่ประมาณ เก้าสิบ บาทเท่านั้น ว้าว มื้อนี้นะคะ เรียบร้อยจะบอกว่าอิ่มพุงกางมาก ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด จาน สองหมื่นสามร้อยสิบเจ็ด เยน ตีเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณแค่ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้น
Wow.